ต้องขอ กราบอภัยแฟนบอลชาวไทยนะครับที่ผลงานของทีมชาติไทย ออกมาไม่ดีแล้วก็ ทำให้ แฟนบอลชาวไทยรู้สึก ผิดหวังกับ งานในครั้งนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขอเรียนว่า สมาคมตัวผมเองก็ได้พยายาม ดีที่สุดนะครับ การสรรหาหรือการเลือกโค้ชมาทำหน้าที่ เราก็หวังว่า โค้ชคนนั้นเนี่ยจะสร้างผลงานได้ดี เรา ก็เพียงศึกษาจาก โปรไฟล์หรือผลงานของเขาเท่านั้นนะครับแต่ถ้า อยู่กันไปแล้วและผลงานมันออกไม่ดี ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงโค้ชที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากข้อตกลงสัญญาที่มีต่อกันว่าถ้า ผลการแข่งขันออกมาไม่ดีก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้เกิดขึ้นจากความขัดแย้งหรือขุ่นข้องหมองใจ ในทีมนะครับ การ แข่งขันยังไม่จบสิ้นภารกิจของทีมชาติไทยยังไม่จบสิ้นนะครับเราก็ต้องทำกันต่อไปให้ดีที่สุด ในขณะนี้เราก็แต่งตั้งโค้ชโตยหรือศิริศักดิ์ยอดยาไทยทำหน้าที่เฮดโค้ช ตั้ง โชคทวี ครับเป็น ผู้ช่วยโค้ชนะครับ ซึ่งก็ต้องถือว่าเราก็พยายามทำดีที่สุดในภาวะการหรือบุคลากรที่มีอยู่ในขณะนี้ แต่จากการ ฝึกซ้อมหรือ สิ่งที่เกิดขึ้นในทีมขณะนี้ทุกคนมีขวัญกำลังใจที่ดีนะครับ นักกีฬาเองทีมงานก็ มีสภาพพร้อมที่จะทำหน้าที่ ในสองแมตช์ข้างหน้า ซึ่งจากการพูดคุยนักกีฬาหรือพูดคุยกับ โค้ชต่อยโชคเองก็มีความมั่นใจว่าหรือคิดว่าน่าจะสร้างผลงานได้ดี ในสองแมตช์ข้างหน้าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง หรือสิ่งที่สำคัญสำหรับ นักกีฬาฟุตบอลก็คือกำลังใจแรงเชียร์จากแฟนบอล
กับโค้ชครับกับตำแหน่งเฮดโค้ชของทีมชาติไทย ตอนนี้ทางสมาคมได้ตั้ง เป้าหมายไว้ครับว่าหรือว่าตั้งสเปคไว้ว่าโค้ชคนต่อไปจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ
คือโดยกติกาของการ คัดเลือกโค้ชนะครับเรามี กติกาชัดเจนว่า หนึ่ง โค้ชที่จะมาทำหน้าที่เฮดโค้ชนั้นใครก็ได้ จะเป็นคนไทยหรือต่างชาติก็ได้แต่ต้องเป็นคนที่ พร้อมหรือเต็มใจที่จะมาทำงานตรงนี้นะครับ สอง คนนั้นเนี่ยจะต้อง บรรลุข้อตกลงหรือยอมรับในเงื่อนไขกติกาของสมาคม คือพูดง่าย ๆว่าข้อตกลงทั้งสองฝ่ายทั้งโค้ชเองและสมาคมเองต้องยินยอมพร้อมใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายไม่มีการขืนใจกันนะครับ สามคือ โค้ชคนนั้นนี่ต้องมีคุณสมบัติเหมาะสมหรือเป็นไปตามความต้องการของสมาคมนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือ เรื่องที่สำคัญที่สุดคือ ค่าจ้าง ซึ่งมันเป็นปัญหาของของ สมาคมกีฬาฟุตบอลไทยนะครับ เราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเหมือนกับบางประเทศนะครับ เช่นจีนนะครับ หรือประเทศอื่นๆในเอเชียที่เขาเขาได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐหรือภาคเอกชนนะครับ ทุกวันนี้สมาคมก็อยู่ ลำแข้งของตัวเอง ก็เป็นข้อจำกัด ที่สำคัญที่สุดในการเลือกโค้ชนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ โค้ชใครก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ ที่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของสมาคมที่วางไว้